ความสุขความสบายทั้งหลายนั้น เกิดขึ้นได้ ด้วยการทำงาน และทำความดี เด็กทุกคน จึงต้องตั้งใจ ศึกษาเล่าเรียน และฝึกฝนอบรม ตนให้เต็มที่ จะได้สามารถประกอบอาชีพการงาน และปฏิบัติ บำเพ็ญความดี เพื่อสร้างสรรค์ความสุข ความเจริญทั้งของตนเอง และ ส่วนรวมได้ ในอนาคต พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานไว้ เมื่อวันพุธที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด